สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ค่ะ ได้มีความสนใจนะคะในอาชีพของตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องตำรวจพิสูจน์หลักฐานว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมียังไงบ้าง อยากเป็นเนี่ยต้องทำยังไง ในส่วนของการสอบเข้าเนี่ยต้องรู้เกี่ยวกับวิชาหรือเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของเงินเดือนในคุณส่วนของคุณสมบัติว่าจะต้องมีอะไรบ้างในการจะเป็นตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานนั่นเอง
อย่างพวกเราสองคนนะคะก็ประมาณช่วงอายุ 18-19 ค่ะ ได้ไปสอบตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่กรุงเทพนะคะ บอกเลยค่ะว่ายากมาก แต่ว่ามันก็ใช้ความรู้พื้นฐานทั่วไปที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือตอบตามตรงคือไม่ได้อ่านหนังสือไปสอบนั่นแหละค่ะ คืออ่านคืนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผลสอบออกมาก็น่าผิดหวังนิดนึง <laughs> ได้คะแนนเท่ากันค่ะ คือได้ประมาณ 65 คะแนนค่ะ
65
ได้เท่ากัน
แล้วรอบที่สองไปสอบมาที่ไหนมาคะ
อ๋อไปสอบวันที่สองมาไปที่ลำปางมาค่ะเอาจริงๆคืออยากไปเที่ยวอะ
<laughs> สาเหตุหลักเลยอยากไปเที่ยว
อยากแอบใช่ค่ะคือแอบอยากไปเที่ยวนิดนึงกาดกองต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คะแนนประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
อัพมานิดนึงประมาณ78 คะแนน
นิดนึงเลยนะ
ขึ้นมาจริงๆค่ะ
นิดเดียว
ขึ้น
แบบเจ็ด
จริงๆ
ขึ้นนิด
สิบแปด
ค่ะจากคะแนนเต็ม150นะคะได้
นึง
แต่ว่าก็ถือว่าได้
78
เออยัง
หนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ
ของคะแนนนะคะ
ดีขนาดไม่อ่านหนังสือนะยังได้ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเหตุผลที่มีเหตุผลนะคะที่ไม่อ่านหนังสือค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเรียนนิติศาสตร์แค่เรียนนิติศาสตร์ก็หนักแล้วค่ะเพราะว่าต้องอ่านหนังสือในส่วน
เลยเกือบครึ่ง
ใช่ค่ะ
ของวิชานิติศาสตร์ค่ะ แล้วก็การแต่งกายนะคะก็ต้องใส่เสื้อสีขาวกางเกง
วอร์มสีดำค่ะแล้วก็รองเท้าผ้าใบแต่ว่าตอนสอบเนี่ยเขาจะให้ถอดทั้งรองเท้าและถุงเท้านะคะเพื่อไม่ให้มีการทุจริตนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ค่ะใช่ค่ะรู้สึกหนาวก็
หนาวจริงค่ะ
ต้องทนค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้องสอบแบบจนกว่าจะหมดเวลานะคะ3 ชั่วโมงค่ะไม่
ใช่ค่ะ
มี
ให้ออก
ประมาณ
คนมีคนสอบเยอะไหมเข้าไป
ก่อน สอบเยอะมากค่ะแบบน่าจะหลายหมื่นคนเลยค่ะ
ใช่ อย่างเราเนี้ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วเข้าไปที่กรุงเทพก็อาจจะตกใจนิดนึง
ค่ะ นั่นแหละค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเข้าเนื้อหาของตำรวจพิสูจน์หลักฐานกันเลยดีกว่าค่ะ เลย
โอเคเราก็มาต่อในส่วนของการบรรยายในส่วนของตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานว่า มีอะไรกันบ้างดีกว่าโอเคตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในด้านวิทยาศาสตร์โดยที่ใช้ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์นิติวิทยาและเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมาใช้ในการทำงานที่ได้รับมอบหมายก็ แล้วก็เพื่อพิสูจน์หลักฐานคือตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยในการใช้รวบรวมหลักฐานมาใช้ในพิสูจน์หลักฐานหาข้อเท็จจริงในการลงหาสถานที่ต่างๆที่เราลงพิสูจน์นั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกหน้าที่ในการรับผิดชอบของตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะก็จะมีการลงตรวจสถานที่เกิดเหตุค่ะว่าแบบมีพวกลายนิ้วมือแฝงไหมมีคราบเลือดหรือว่ามีแบบพวกเรียกว่าอะไรนะคะ
คราบต่างๆ
แบบ
ใช่
เส้นผมพวกที่มันเกาะอยู่กับที่เกิดเหตุที่เราจะแล้วเราก็ต้องถ่ายรูป
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปมาเพื่อเป็นหลักฐานว่าแบบมันมีอยู่ตรงนี้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
จะได้มาเป็นประกอบเป็นทำคดีได้ค่ะ
ประกอบใช่ทำ
ใช่พวก
แล้ว
คดี
คราบเลือดกระเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู
ใช่
การแนวแทงของมีดเนี้ยค่ะว่าไปทางไหนเลือดกระเด็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องนี้ก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะ เราก็จะมาจัดแบบพวกข้อมูลนะคะส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้รับเรื่องอันนี้ต่อไปนะคะ
อืม ส่งข้อมูลต่อไปในการทำแผนคดีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาในส่วนของ อยากเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เราต้องทำยังไงบ้างนั่นเอง
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเราต้อง
อืม
ต้องอ่านหนังสือ
เตรียมความพร้อมค่ะ
เตรียมความพร้อมเลยอย่างแรกอ่านหนังสือนะคะเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสายตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานเลยถ้าเราอยากเข้าเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมในการสอบว่าเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอย่างการสอบนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คะก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยอังกฤษแล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์ค่ะอันนี้อยากบอกว่ายากมากค่ะมีแต่ภาษาอังกฤษ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายไปด้วยนะคะพวกพระราชกฤษฎีกานั่นเองค่ะเพราะว่าเขาจะมีด้วยนะคะในการทำ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมที่เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์หลักฐานนะหรือแบบฎีกาต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
แล้วต่อไปรอบที่สองค่ะคือรอบอะไร
แล้วก็
แล้วถ้าผ่านรอบแรกถ้าผ่านรอบแรกเราสอบรอบแรกแล้ว
นะคะ
ต้องไปรอบที่สองค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปในจุดนั้นเลย
รอบต่อไป <laughs> ยังไม่เคยถึงนั้นนะ
เพราะว่ารอบแรกไม่ผ่าน
ใช่การสอบรอบที่สองนะคะก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ค่ะการตรวจร่างกายแล้วก็
เออ
ว่ามีคุณสมบัติพอไหมอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าเก่งแต่ว่าการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีเขาก็จะไม่
อืม
ไม่รับ
รับเราค่ะ
เราต้องมีทักษะหลายๆด้านเลยนั่นเอง
ใช่ ใช่
ต่อไปนะแล้วเรื่องเงินเดือนเนี่ยมียังไงบ้างคะ
อืม
ก็จะมีสองประเภทยังไงบ้างนะ
ประเภทแรกนะคะก็คือสอบติดแล้วติดยศทันทีค่ะเงินเดือนเริ่มต้น8,800บาทนั่นเองค่ะ
อืมดูน้อยๆนะ
น่ารักตะมูตะมิมากโอ
ใช่ค่ะ
อืม
เค
เพราะว่ามันจะต้องอยู่กับขั้นตำแหน่งอันนี้แค่เริ่มแรกนะคะเพราะว่ามันจะมี
อ๋อใช่มันใช่มันแค่เริ่มแรก
เลื่อนขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ประเภทที่สองนะคะก็คือการจบมาแล้วทำงานนะคะก็จะมีพวกฐานเงินเดือนก็คือ8,800ที่บอกเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะมีค่าครองชีพ2,000บาท
อ่ะ
อืม
แล้วก็ค่าประจำตำแหน่งพิสูจน์หลักฐานเนี่ย3,800
อ่า 13,800 บาท
ขออภัยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เงินเดือนเนี่ยมันก็จะเราก็จะต้องสอบแล้วก็เพิ่มขั้นเรื่อยๆเงินเดือนก็จะเพิ่มเป็นฐานไปฐานไปขั้นไปขั้นไปเรื่อยๆ
ก็
ใช่ค่ะ
นั่นเองอันนี้แค่เริ่มแรกแค่ประมาณหมื่นต้น
ก็อาจจะ
งั้นถ้าสมมติสอบติดแรกๆก็ทนลำบากหน่อย
ๆเออ
ใช่
นิดนึงใช
อดทนนิดนึงแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นในการสอบเลื่อนขั้นของเราแล้วก็
่ อืม
ไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะเป็นส่งผลในระยะยาวนะคะก็คือถ้าเราเกษียณเนี่ยเราก็จะได้พวกบำนาญต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ๆอืม ใช่
ใช่พ่อแม่ก็ได้สิทธิ์การรับรักษาค่ะ
สิทธิการรักษาข้าราชการ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคุณสมบัติไหมคะ
คุณสมบัติที่ดีก็ เราก็ต้องเหมือนทำเราได้ทำในส่วนหน่วยงานนี้แล้วเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเรา แล้วก็แบบต้องมีความรู้เกี่ยวกับการที่เราจะทำอย่างเราทำในส่วนของสายพิสูจน์หลักฐานเราก็ต้องมีความรู้ว่า
เป็นยังไง
เออใช่
งานนี้เป็นยังไงอะไรอย่าง
อย่างสอบ
งานนี้
นี้
สัมภาษณ์รอบที่สองเนี้ยค่ะเขาสอบสัมภาษณ์เราก็ต้องมีทักษะในด้านการสื่อสารอย่างเงี้ยคุณสมบัติอะเราก็ต้องมีทักษะในด้านการสื่อสารเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่า
เราต้องไปพูดคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องทำงานเป็นทีมกับเพื่อนร่วมงานด้วย
ค่ะ
ใช่ต้อง
นะคะจะ
ใช่
ทำงานเป็นทีม
ได้แบบมีความรู้
เราก็ต้องมีทีมพิสูจน์หลักฐานกันลงไปโอเค
แบ่งปันกัน ใช่ค่ะ
อย่างทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเพราะว่าบางทีเราก็ต้อง พิมพ์ในคอมใช่
อืม
ใช่
ไหม
กรอกข้อมูลใช่
ค่ะพวก Word อะไร
ใช่
กรอกข้อมูลในเว็บ
เงี้ยค่ะเตรียมเอกสารไว้ให้แบบหน่วยงานต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
เขาถึงให้เราสอบคอมตั้งแต่แรกค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องมีความรู้เรื่อง
<laughs> ภาษา
เพราะ
นี้ด้วย
อังกฤษอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ายากมาก
อืม
ใช่แต่ว่าเราไม่ค่อยจะมีก็ต้องขยันอ่านหนังสือนิดนึง
ต้องอ่านเยอะๆถ้าอยากไปสอบเราก็ต้องอ่าน
ใช่
อ่านนะคะ
ใช่ ค่ะ
ต้องอ่าน
สัญญาว่าเรียนจบแล้วตั้งใจอ่านหนังสือเลยค่ะ
<laughs> รอบหน้าต้องอ่านเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
จะได้ไปรอบที่สองนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปเราก็ไปดูแบบพวกที่เราเคยไปดูงานกันมาดีกว่าค่ะแบบ
ค่ะอย่างชั้นปีที่สามเนี่ยค่ะเราเคยไปดูงานที่อะไรนะคะ
อืม อืม ปีสามเราไปดูงานที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่
ใช่ค่ะที่จังหวัดกรุงเทพค่ะไปไกลค่ะ
นั่นเอง ที่กรุงเทพใช่ เราไปดูแต่เช้าเลยนะตี
ใช่
4ตี 5เราก็ถึงแล้ว
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถึงเราต้องรอ
เรา
ต้องรอเวลานะคะ
ต้องรอเวลา
ใช่
ประมาณเหมือนเราได้ดูงานประมาณน่าจะประมาณ9
เข้า
โมง
ใช่ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ในชั้นแรกนะคะก็จะเป็นการผ่าพิสูจน์หลักเอ้ยพิสูจน์ศพค่ะ
พิสูจน์ชันสูตร
ชันสูตรศพค่ะ
เออใช่ค่ะ
ศพชันสูตรพลิกศพว่า
<laughs>
มี ศพที่เราได้ชันสูตรเนี่ยเป็นเพศอะไรตายด้วยสาเหตุอะไรอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อย่างศพที่เราได้ก็จะเป็นเพศชายใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเป็นสาเหตุการตายก็คือไม่รู้สาเหตุนะคะเพราะว่าอยู่ๆเขาก็เหมือนแบบหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนั่นเองค่ะก็เลย
ใช่ ใช่ก็เลยญาติก็เลยส่งเข้ามา
ใช่
ค่ะอย่างพวกเราก็แบบได้ไปดูการผ่าแบบการเห็นจังๆอย่างนี้เลยค่ะถ้าแบบว่าอยากเป็นตำรวจสายเนี้ยก็ต้องอดทนดูภาพอะไรอย่างนี้นิดนึง
หาสาเหตุ อืม
ใช่ค่ะต้อง
ค่ะ
อืม
ใจแข็งนะคะ
เพราะว่าบางคนก็มีอ้วกแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูก็เห็นแล้วก็อ้วกแตก
อ่าใช่
ใช่แต่ว่าเราไม่อ้วกกันเลยนั่นเอง
ค่ะ ใช่
เราจิต
ค่ะ
เราดูได้
แข็งมาก
ใช่ค่ะ
อย่างรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีอ้วกอ้วกใช่ไหมคะ
ๆอืม แต่รุ่นเราไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่รุ่นเราแบบจิตแข็งมากๆสุดยอด
เอ้ยเราไปไกลถึงขนาดนั้นก็ต้องดูไหม
เออมันสนใจอ่ะแล้วมันน่าสนใจมาก
ใช่
แล้วสาเหตุที่เขาเสียชีวิตคืออะไรนะคะจำได้ไหมคะ
สนุกมาก สาเหตุเหมือนจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดหัวใจ
ในเส้นเลือดหัวใจค่ะ
ใช่
ใช่เพราะว่ารูปร่างค่อนข้างใหญ่
ก็คือ ค่อนข้าง
ใช่เขา
ค่อนข้าง
มันเป็น
ท้วม
ท้วมอะไรเงี้ยค่ะ
เพศชายใช่ท้วม
ใช่
ก็
แล้วก็
ชั้นต่อไป
อืม
เป็นการตรวจกระดูกค่ะ
เป็นชั้นเกี่ยวกับกระดูก
ใช่
ตรวจว่ากระดูกเนี้ยเป็นใช่เป็นกระดูกสัตว์กระดูกคนหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างการส่งตัวอย่างเข้ามาในชั้นเนี้ยคือทางตำรวจก็จะส่งตัวอย่างมาให้ตรวจว่าถ้าสมมุติกระดูกไอ้กระดูกมันรวมกันขออภัยค่ะกระดูกมันแบบมารวมกันอย่างเงี้ยต้มอยู่ในหม้อเดียวกันหรือแบบ
เป็นเพศอะไร
มันย่อยสลายอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยเขาก็จะมาดูว่า
ใช่
มันเป็นกระดูกสัตว์หรือว่ากระดูกมนุษย์แล้วก็เราก็จะมาหาว่าแบบเป็นของใครนั่นเอง
ใช่อย่างพวกเราไปดูนะคะเขาก็จะเอากระดูกมาเรียงไว้แบบเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ต้มเขาฟอกเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมใช่
ก็สามารถจับได้บางอันนะคะเพราะว่าบางอันเขายังเป็น
อืม อยู่ในรูปคดีอยู่ใช่
คดีอยู่ใช่ค่ะอันนั้นก็จะจับไม่ได้ค่ะ
อืม
อย่างนี้เนี่ยจับแล้วต้องไปทำบุญนะเพราะว่าพอจับเห็นเลขปุ๊บถูกหวยค่ะ
ถูกหวย
จริงอันนี้แบบเรื่องจริงเพราะว่าจับกระดูกปุ๊บเห็นเลขแบบ
เพื่อนถูกหวยตอนนั้น
เห็นเลข
เอ้ย ไปซื้อหวยดีกว่าตกเย็นมาวันนั้นหวยออกไงตกเย็นมาถูกหวยเลย
อืม ถูกหวยเออโอเค
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปทำบุญกันต่อไป
<laughs> ถ้าเราอืม
แล้วต่อไปชั้นที่สามดีกว่าค่ะชั้นที่สามที่เราไปดูก็คือชั้นพิษ
ใช่
พิษวิทยา
วิทยานะคะเกี่ยวกับพวกยาเสพติดเนี้ยค่ะ
การตรวจสารจากชั้นแรกอ่ะการพิสูจน์ ชันสูตรใช่ไหมเราก็จะเอาสารในร่างกายส่งตรวจอย่างเงี้ยในกระเพาะอาหารหรือแบบเลือดอย่างเงี้ยเราก็จะส่งมาชั้นนี้ว่าแบบมีสารพิษมีอะไรไหมที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ พวกสารในร่างกาย
อืมว่าอย่างงี้
ใช่อย่างสมมติว่าผู้ตายอย่างเงี้ยตายอาจจะแบบว่าเสพยาเกินขนาดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสารเสพติดอยู่ในกระเพาะหรือว่าในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ปริมาณเลือดสูงใช่
ก็จะมาส่งตัวที่ชั้นนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุการตายได้ค่ะ
อืม
ต่อไปชั้นที่สี่ค่ะ
ก็ชั้นที่สี่
ก็จะเป็น
ชั้นสุดท้ายนะ
ตรวจ
ตรวจหาพวก
DNA
DNA คราบเลือดอสุจิ
คราบเลือดอสุจิอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างคนโดนข่มขืนมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตรวจหาคราบอสุจิอย่างนี้ตามเสื้อผ้าหรือว่าปลอกหมอน
ใช่
ใช่
อืม
ผ้าห่มอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าปูที่นอน
ก็ส่งหลักฐานเนี่ยมาตรวจที่ชั้นนี้
แต่ว่าห้ามซักนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวหลักฐานจะ
ใช่เพราะว่าใครโดนข่มขืนมาอะไรเงี้ยแบบว่าห้ามซักผ้าปูที่นอนหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งอาบน้ำแนะนำให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนแล้วก็ขอใบรับรองแพทย์ได้ค่ะว่าเนี่ยเราถูกข่มขืนจริงๆนะคะแล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจได้ค่ะ
อืม อืม
ก็จะได้มีหลักฐานนะคะตามตัวคนร้ายได้ง่ายกว่าค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานเราก็จะตามตัวคนร้ายไม่ได้
ถ้า
อืม
นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จบจากการที่เราดูงานที่สถาบันเราก็จะเดินทางไปที่เพชรบุรี
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปพักผ่อนเนาะ
ไป สัมมนาด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็ระหว่างเออเราไปถึงเพชรบุรีแล้วก็พักผ่อนเนาะเช้า
พักผ่อนก่อน
ใช่
มาเราก็เตรียมตัวไปทำบุญให้กับ
แล้วก็ใช่
ร่างที่เราไปดูเขาชันสูตรพลิกศพมาเมื่อวานนั่นเองแล้วก็ในระหว่างทางไปทำบุญเราก็มีสัมมนาใช่ไหมสัมมนาว่าเออู
ใช่ค่ะ ใช่เกี่ยวกับที่เราไปด
ที่เราไปดูว่าเราได้ความรู้อะไรบ้าง
ใช่
ในแต่ละชั้น
แต่ละชั้นใช่
ที่มีสี่ชั้นนั่นเองนะคะก็จะมีอาจารย์
ได้ข่าวได้ข่าว ได้ข่าวคุณไปกินหมูกระทะ2 วันติดเลยนี่
ก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> 2 วันติดไปด้วยกันหมูกระทะทุกวัน
เออ ปั่นจักรยานไปกินหมูกระทะค่ะ
<laughs> สนุกมากในการไปดูงานครั้งนี้คือชั้นปีที่สามอะไรเงี้ยของเราก็จะ
ใช่
มีทุกปีเลยสาขานิติศาสตร์ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ อาจารย์เขาก็จะจัดให้ไปทุกปีนะคะ
ใช่น่าสนใจมากๆสนุกด้วยไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลกันโอ้โหบานาน่าโบ๊ทช่ำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> อย่างใครเป็นอืม
ขึ้นมานี่แบบ ไข้แตก <laughs> ไม่ไหวเลย
นี่จะไม่ไปกินหมูกระทะต่อจะนอนอย่างเดียวนะ
เออจะนอนอย่างเดียวไม่ไหวนะ
แต่ว่า แต่ว่าเอาเพื่อนไปกินได้ค่ะเพราะว่า
ลากไปได้
ลากไปได้นั่นเอง
ลากสังขารไป
ใช่ค่ะอย่างใครเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ต้องรู้ในส่วนนี้ได้ไปดูในส่วนนี้อย่างเงี้ยค่ะได้ทำงานแบบนี้
อืม
แนวแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่าเราต้องแบบว่าตรวจหา พวกหลักฐานต่างๆที่แบบว่า คนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เขาทิ้งไว้ทิ้งร่องรอยทิ้งแบบพวกคราบอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ
ใช่
เราก็จะได้ให้ความเป็นธรรมกับญาติของผู้ที่เสียหายได้นั่นเอง
ใช่ก็ถือว่าเป็นสายนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันสำคัญอย่าง
อืมใช่ใช่
ใช่สำคัญ
มากเลย
ใช่
อย่างมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ถ้าใครอยากเรียนหรือสอบตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะก็
อืมสนใจก็
อย่าลืมเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
แล้วก็อ่านหนังสือไปนะคะ
แล้วก็
อ่านหนังสือเยอะๆใช่เตรียมความพร้อมด้านที่เราจะไปสอบก็คือด้านพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเตรียมไปให้แน่นๆเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าผ่านรอบแรกก็คือรอบสองก็จะเป็นรอบสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ที่จะผ่านเข้าไปในสายงานนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยอย่างเราไปดูงานนะคะ เป็นก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยาก
ใช่ค่ะ
อยากจะเป็นตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานเพราะว่า
เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานใช่เพราะว่า
มันสนุกใช่
เห็นเขาเห็นเขาไปดูอย่างเงี้ยเราก็อยากไปดูเหมือนกัน
มันดูใช่
อืม